สว,ส,สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรย่งยืนมาติดตามผลการทำงานของเวอร์แพนสเกลือสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนไคโตซานโอลิโกแซคคาไลซึ่งใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและที่สำคัญครับสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรซึ่งทั้ง3อย่างนั้นช่วยลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตวันนี้ครับ นิตเรเกษตรมายืนอยู่ที่มูงสี่ครับบ้านวังตะเคียนตำบลวังตะเคียนครับอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราเจ้าของสวนแห่งนี้ครับเขาปลูกทุเรียนพันหมอนทองในอดีตเธอปลูกเป็นพันพันต้นอายุ10ปีขายได้เป็นร้อยตันสุดท้ายตายหมดครับทั้งน้ําท่วมทั้งโรคเล้าหลุมเล้าเธอบอกว่าไม่ย่อท้อทุกอย่างต้องเดินหน้าต่อไปเพราะชีวิตคือการต่อสู้จนในที่สุดเธอเริ่มปลูกใหม่ครับปัจจุบันนี้อายุทุเรียนของเธอนั้นมีอายุ6 ด้วยกันที่สําคัญครับเธอก็มีปัญหาเหมือนกันพออายุทุเรียน3ปีใบเหลืองแก้ปัญหาไม่ได้อายคนเขาครับไม่ยอมให้ใครเข้าสวนแก้ไขปัญหาแบบเงียบๆแล้วเธอก็มาพบว่าสูตรใหม่ยิ่งเห็นผลทันใจแล้วก็ทําให้เธอน้ำปลื้มใจกับการใช้3เกลือเวอร์แพนสูตรใหม่อีกด้วยพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะก่อนอื่นผมขออนุญาตถามเจ้าของสวนมีชื่อมีเสียงอย่างไรครับชื่อป้าแหวง พจนานนท์ค่ะป้าแหวนถือว่าเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของสวนแห่งนี้นะครับอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับการนอนนิยมการค่ะพี่หนิวพี่หนิวนะครับทำไมพี่หนิวถึงให้ผมมาดูว่าการทํางานของสามเกลือเป็นอย่างไรพี่หนิวทําไมพามาที่นี่ครับอาเขาปลูกทุเรียนแล้วอาเขาประสบป,ป,ปัญหาทุเรียนตาย ก็เลยชวนอาเขาใช้แต่อาเขาไม่ใช้เขาเขายังไม่เชื่อเขาไม่ยอมไใช้แล้วเสร็จแล้วพอตอนหลังเขาเหมือนไปดูทางญาติที่ใช้แล้วได้ผลน่ะอาเขาบอกว่าเอ้าหนูมาสมัครเลยอาสมัครเลยอาลองใช้เลยแต่ขอใช้ปีนึงนะถ้าได้ผลอาใช้ยาวเลยเขาก็ใช้มาดีเขาก็เลยใช้มาตลอดเพราะยิ่งมาใช้สูตรใหม่ตัวนี้ผสมอะไรก็ได้สมยาตัวไหนก็ได้เงี้ยแล้วมันก็ตอบโจทย์คือต้นไม้มันให้เห็นผลดีเขาก็เลยพอใจให้มาชื่นชมในสวนน่ะคะนั่นคือที่มาที่ไปนะครับของความสุขใจ ที่ขออยู่เงียบๆคนเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าอยากจะรักษาแผลใจรักษาแผลต้นไม้รักษาความเสียหายของต้นไม้ที่เกิดขึ้นตอนตกลงเขานัาน่นแหละคิดยังไงตอนแรกก็ก,ก็คิดก็ไม่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งน,นะเอากันแบบนั่นเลยเขาจะเข้าสวนไม,ไม่ให้เขา้าบอก <c oughs> คิดๆกันเลยว่าบอกให้เขาว่าลองมามาเราเราจะสมัครเลยลองใช้ดูพอใช้ก็ทีมันเหลือง <c oughs> ๆมันก็แลเหมือนค่อยๆฟื้นฟื้นขึ้นมาเราก็ใช้มาเรื่อยๆ <c oughs> แรกๆเราก็ใช้แบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่เราก็ใช้แบบไม่ติดต่อมากถึงขนาดนี้ผมอยากย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่ป้าแหวงเริ่มต้นด้วยการปลูกทั้งหมดเนี่ยเป็นพันต้นนะตอนที่ว่ามันอายุถึง10ปีแล้วอะที่ผมเกินไปตอนต้นนะั้นมันเรื่องจริงไหมครับว่ามันมีการตายเล่าเรื่องต้นนั้นให้ผมฟังหน่อยตายตั้งแต่ริมคลองเนี่ยยันถนนนะตายหมดเลยเนี่ยแปลงเนี่ยปลูกใหม่ทั้งหมดเนี่ย ที่เราเห็นเห็นไปเนี่ยตอนที่มันอายุ1ิปีนะครับสิปีฮะมันให้ผลผลิตเท่าไหร่ครับปีนั้นน่ะมันได้นะประมาณร้อยกว่าตันร้อยกว่าตันเพราะมันต้นใหญ่มากต้นสวยใครเข้ามาดูก็สวยคือจะมาซื้อทุเรียนเนี่ยไม่ค่อยได้ดูทุเรียนดูต้นดูอะไรกันสมัยนั้นเราก็ถือว่าภูมิใจแล้วถูกไหมครับใช่แล้ววันที่มันตายมันตายด้วยเรื่องอะไรบ้างครับเขาเป็นโรคอะไรมันเหลืองไปทั้งสวนเนี่ยท็อปใบด้วยท็อปด้วยค่ะ รักษานี่หลายบริษัทนะเข้ามาแต่ไม่หายป้าแหวงตอนนั้นป้าแหวงหัวใจเป็นไงบ้างก็เยอะป้าแหวงตอนนั้นคิดยังไงครับจะเลิกหรือว่าจะทําต่อไม่ไม่เคยคิดเลิกเลยนะค่ะทำต่อพอทําต่อปุ๊บปลูกใหม่แล้วเป็นยังไงบ้างเล่าผมฟังสิพอปลูกใหม่แล้วใช้อะไรมาบํารุงดูแลรักษาตอนแรกก็ทั่วไปอ่ะสามปีถึงได้ไปเอาเวอร์แพนมาใช้มันถึงได้ดีขึ้นมาเมื่อเมื่อก่อนไม่รัดนะทุเรียนอะ่ะเหมือนมันตายไปแล้วดินมันมีปัญหาแน่นอนเลยมันไม่ขึ้นอะ่ะมันเหลือง อ๋อหมายความว่าเราเริ่มปลูกใหม่มาเป็นระยะเวลาทุเรียนได้ปีคปีตอนนี้ทุเรียนอายุ6ปีก็หมายความว่าเริ่มมาใช้ เวอร์แพนตอนเข้าปีที่3มตอนนั้นมันเหลืองก็คิดว่าจะซ้ํารอยเดิมอีกไหมคิดว่ามันจาเป็นรอยเดิมแน่ก็เลยโทรหาหนิวเนี่หนิวเขาก็บอกว่าจะใช้ต้องให้คุณหนูเข้ามาก่อนโอ้ไม่เอาว่าอาไม่เอาคืออายบอกเขาจริงๆตอนนั้นอายมากสวนมันเหลืองมันไม่สวยอะคือคนเราเคยภาคภูมิใจกับร้อยตันถูกไหมครับวันหนึ่งมาแล้วสวนมาเสียหายถึงขั้นที่เรียกกันว่าใจเราสลายว่างั้นเถอะฮะกนะ็ไม่อยากให้ใครมาเห็นหัวใจเรามาเห็นความเศร้าโศกของเราถูกไหมครับหลังจากนั้นน่ะ ตอนนั้นก็เรียกว่าเป็นสูตรคู่หูมหัศจรรย์ถูกไหมครับใช่ค่ะแล้วเราใช้ตรงนั้นอะอะไรมันเปลี่ยนแปลงตอนนั้นบ้างครับใช้ครั้งแรกเราเอามาฉีดบนต้นก่อนนะแล้วเขาก็ให้ลาดดินหรือว่าราดก่อนฉีดเนี่ยป้าก็จําไม่ค่อยได้แล้วมันต้องสามปีนะแต่ก็เราก็ใช้เรื่อยมาตลอดมาแล้วมันก็ฟื้นขึ้นมาเรื่อยเรื่อย,อยมันก็ดีขึ้นอะ่ะมันก็เหมือนว่าจากแปลงตรงนู้นมันดีขึ้นอ่ะเราก็ใช้ไล่มาแปลงนี้แล้วก็ไล่ไปหมด สิ่งที่เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนที่สุดครับตอนที่เราเริ่มใช้จนปัจจุบันนี้คืออะไรครับมันก็เหมือนต้นไม้มันยอมรับอะนะมันมันฟื้นเนี่ยมันเหมือนเขียวขึ้นเลยใบเใบเขียวขึ้นใบเขียวขึ้นแล้วรากเราที่มันต้นมันแฉะแฉมันก็เหมือนแห้งมันก็เหมือนว่าดีขึ้นเน่ยบอกไม่ถูกกันบอกว่ามันดีขึ้นถ้าอย่างนั้นผมถามเลยก็แล้กันว่าหลังจากนั้นอะ นี่กับสองพันต้นถูกไหมครับปู่ใหม่เนี่ยใช่ค่ะปปู่แบบประชดหรือเปล่าตอนนั้นตรงไหนว่างใสหมดเลยตรงไหนที่ว่าแย่ทุเรียนได้แย่หมดเลยแย่หมดเลยค่ะเลยเป็นสองกับสองพันต้นใช่ค่ะเมื่อก่อนมันม่ฟางขนาดนี้นะทีนี้มันเรามีที่สวนเงาะหรือว่าสวนอะไรมแม่แต่ในสวนมังคุดอะไรไปแย่ใสหมดเลยค,คือมันเหมือนว่าเราเนี่ยไม่ยอมไงลองดูว่ามันเป็นเพราะอะไรตอนนี้บริษัทพัฒนาเรียกว่าสร้างนวัตกรรมนะครับนำผลิตภัณฑ์ ที่เรียกกันว่านวัตรกรรม3ามเกลือสูตรใหม่นะครับเวอร์แพนอะมิโนและก็ไคโตซานโอลิโกเมอร์ L omer, ซึ่งใช้ง่ายละลายไวเนี่ยพร้อมทั้งสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรตอนตัวนี้คู่หูเนี่ยยังเป็นคู่หูคนเดิมเราได้มาใช้หรือยังครับได้มาใช้แล้วค่ะใช้มาประมาณ3เดือนแ้ะชุดใหม่แคเนียตอนที่3เดือนนี้ที่เรามาใช้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนองอธิบายให้ผมฟังนิดนึงเถอะครับใช้ชุดนี้นะก็ะดอกอเห็นดอกมันออกมาหมดแต่มันออกมาทั้งสวนยกแปลงเลยทั้งหมดนี่เลย ค่ะมันจะมีรุ่นน้องตามมาที่หลังก็คือเราแต่งออกไม่ทันนั้นั้นเองแต่รุ่นพี่เนี่ยเยอะมากก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวใหม่เขานี่หรือเปล่าไม,ไ,ไม่เคยเห็นอย่างนี้เลยค่ะไม่เคยออกได้นนใน่ามสี่ปีที่ผ่านมาครั้งนี้เป็นสิ่งที่เรามองว่าเป็นชุดของสูตรใหม่ เป็นไงวิธีการใช้ใช้ง่ายมันสะดวกอะย่างละซองอะนาะแล้วเราก็ฉีดกับยาตัวอื่นๆได้อีกหลายตัวเงี้ยอ๋อสูตรใหม่นี่สามารถผสมแล้วไม่จับตัวกันไม่จับเพราะว่าเขาได้คิดค้นกันขึ้นมาเพื่อให้เกษตรกรใช้ง่ายเหตุผลที่คําพูดว่าใช้ง่ายเนี่ยคือคนงานก็เอาไปใช้ง่ายเราสั่งแล้วก็ง่าย ใ,ใครก็ต่อใครก็สามารถใช้ได้เลยใช้ได้เลยไม่ต้องไปนั่งเรื่องมากจากะผสมเคมีก็ผสมได้เลยในครั้งเดียวก็เท่ากับประหยัดต้นทุนที่เราเสียหายไปพอพูดถึงเรื่องต้นทุนเรื่องของประหยัดแรงงานเพราะมันเป็นเรื่องเงินทั้งนั้นปีนี้ถ้าเราเห็นตามดอกอย่างเนี้ยป้าแหวงคิดว่าถ้ามันติดเป็นผลแล้วเนี่ยจะสักกิดตันกัน <c oughs> โดยการคาดการดาร้วยการที่เราทํามาจนรู้ร้อนรู้หนาวกับมันแล้วเนี่ย อันนี้อยากต่อแตร่รู้ว่าได้่ะต้องได้อย่างน้อยๆขอ,อ,อบอกผมสักทีไรผมได้ชื่นใจต,ต่ำสุดเนี่ยเท่าไหร่ครับต่ําสุดน,นะเอาสักห้าหกสิบตันก็นพอมาห้าหกสิบตันได้แน่ๆ,ๆอายุหก<ช>ปีด<ช>ูหไหมครับ<ช><ช>อันนี้คือต่ําสุดนะครับสูงสุดนะถ้าใช้อย่างต่อเนื่องไม่บอกเพราะป้าแหวงชอบทําสวนเงียบๆคนเดียวป้าแหวงครับอยากใช้ฝากเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าในเรื่องของสิ่งที่เป็นพลังในการทําการเกษตรป้าแหวงลรงพูดที่ว่ามัน ช่วยเรายัางไงบ้างครับเมื่อก่อนนี้นะใช้มันเราผสมยาทีเนี่ยเราจะต้องใช้หลายตัวมากเปิดตําราดูเลยแหละเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้ง่ายแล้วลูกน้องก็ทําได้เราก็ทําได้สุขภาพเราก็ดีขึ้นนะคือเราไม่ต้องใช้อะไรเยอะมากมายเราก็ไม่ต้องมานั่งคิดอะไรมาก ถ้าเราเปรียบเทียบต้นทุนเมื่อก่อนอกับปัจจุบันเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ป้าแหวงคิดว่ามันเท่าไหร่กันครับน่าจะเป็นครึ่งอะ่ะเพราะมันตัดยาไปเยอะมากมันตัดยาไปหลายตัวมากอะ่ะเราเสียเป็นล้านมันก็เสียประมาณ5,000 0 0ใช่ว่าอย่างนั้นกันทีเดียวคนนี้ก็ถือว่าเป็นพลังใจของนักการเกษตรทั่วไปอยากให้ทางที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับให้ความมั่นใจกับเพื่อนพ้องผู้รักความก้าวหน้าด้านการเกษตรครับเชิญครับ ชุวคู่หูสูตรใหม่เนี่ยค่ะใช้ง่ายก็ลดต้นทุนเป็นชีวาภาพให้ผลผลิตต้นไม้ยืนยันได้ชวนใช้ค่ะก็ถือว่าทุกอย่างเป็นอินทรีย์เพราะดูเข้ามานี่ผมยังไม่ได้กินอย่างอื่นเลยถูกไหมครับสดชื่น <มา S 2> เป้าแหวงเองหน้าตาก็สดชื่นขึ้นนะครับ <S <S 2> <S 2> <answered> แล้วก็มีพลังใจในการที่จะบอกต่อถ้าท่านใดที่ มีปัญหาด้านการเกษตรมีเรื่องโรคภัยไม่รู้จะหันหน้าพึ่งใครครับดูอย่างป้าแหวงเป็นต้นนะครับป้าแหวงก็ได้ให้พลังใจกับนักการเกษตรทั่วไทยวันนี้มิตสกเกษตรยั่งยืนก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่3เกลอนะครับเวอร์แพนนะครับสูตรใหม่ที่เรียกกันว่าใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ไม่มีสารพิษตกค้างเพราะเป็นอินรีร้อยเปอร์เซนวันนี้เราก็ถือว่าทุกท่านนั้นมีความสุขร่วมกันเพื่อความยั่งยืนทางการเกษตรวันนี้มีจฉเกษตรยั่งยืนขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้า